ใครที่ชอบฟังเพลงผมมี 2 แอปมาแนะนำนะครับ JOOX กับ Spotify ต่างกันยังไง ราคาเท่าไหร่ เลือกอันไหนดี คลิปนี้แหละครับ ผมจะมาบอก เริ่มต้นที่ JOOX และ Spotify เนี่ยรองรับ Android และ iOS PC บนเว็บไซต์ก็สามารถฟังได้นะครับ คุณภาพเสียง JOOX ปรับได้ถึง 5 ระดับ ต่ำพื้นฐานปานกลางสูงและแบบสูงมาก อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะไม่บีบอัดไฟล์เลย ส่วน Spotify ปรับได้ 4 ระดับ ต่ำ ปกติ สูง สูงมาก เรื่องของเพลง คนที่ชอบฟังเพลงไทยเนี่ย Spotify อาจจะไม่ใช่ทางเลือกนะครับ เพราะบางเพลงอาจจะไม่ฟรีนะ แต่เพลงในแพลตฟอร์มนี้มากถึง 40 ล้านเพลงเลยนะครับ ส่วน JOOX เนี่ยเพลงไทยมีให้เลือกเยอะฟังฟรีเกือบทุกเพลง เพลงต่างชาติอาจจะไม่เยอะเท่ากับ Spotify นะ ราคาค่าใช้จ่าย Spotify เริ่มต้นที่เดือนละ 129 บาท แถมฟังฟรีอีก 1 เดือน รายวันกับรายสัปดาห์ก็มีนะ ฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาคั่นฟังได้ทุกที่แม้เราจะออฟไลน์อยู่ ส่วน JOOX รายเดือนจะเริ่มต้นเพียง 49 บาทนะครับ ณ ตอนนี้จาก 99 บาท ฟังเพลงได้มากกว่า 30 ล้านเพลง ดาวน์โหลดไว้ฟังออฟไลน์ได้ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอได้ ไม่มีโฆษณาคั่นด้วย และฟังเพลงคุณภาพเสียงระดับสูงไฮไฟ ฟังก์ชันอื่นๆ Spotify สามารถฟังได้ในรถนะครับ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มี EQ ของตัวเครื่องเสียงดนตรีสามารถปรับลดเพิ่มได้ตามต้องการ แถมมีพอดแคสต์ด้วยนะ ส่วน JOOX เนี่ยบน Android Auto ที่ผมลองมันไม่มี แต่มี JOOX Room ที่ทำให้คุณเป็นดีเจสร้างห้องขอเพลงได้ สุดท้ายแต่ละแอปก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป แต่ทั้งคู่นี้ใช้งานง่ายรับประกันครับ ข้อมูลทั้งหมดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือผมอาจจะนำเสนอไม่ครอบคลุม ก็เพื่อนๆสามารถแชร์ความคิดเห็นได้ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่มีดนตรีในหัวใจ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว